ในโลกนี้ คงไม่มีใครปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ บ้านหลังใหญ่ รถยนต์คันหรู ท่องเที่ยวไปทั่วโลก มีเงินใช้อย่างไม่อั้น นั่นก็คือ ทุกคนล้วนแต่ต้องการ ความร่ำรวย ปัญหาอยู่ที่ว่า แล้วจะทำอย่างไรถึงจะรวย คุณมองหาช่องทางรวยมาเป็นร้อยช่องทาง คุณลองทำอาชีพเสริมมาเป็น10อาชีพ ก็ยังไม่รวย บางคน ยิ่งทำยิ่งจน วันนี้ ด้วยมันสมองที่แสนชาญฉลาด ด้วยวิสัยทัศน์ที่มองอนาคตไปอีกไกลแสนไกล ด้วยความมั่นคงของบริษัทและของระบบ ด้วยความง่ายในการที่จะเข้าใจ ด้วยอุปกรณ์เพียงชิ้นเดียวที่ทุกคนในโลกมีและขาดไม่ได้ สิ่งที่จะทำให้เรารวย คืออุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด นั่นคือ โทรศัพท์มือถือ ทุกระบบ ทุกยี่ห้อ ทุกประเภทการใช้งาน ทำให้เรารวยได้หมด และง่ายนิดเดียว และต่อจากนี้ไป คือนาทีทอง ที่ทุกคนห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ขอเชิญทุกท่านพบกับ วิทยากรที่ประสบความสำเร็จจากการทำธุรกิจ ที่จะมาเปิดเผยประสบการณ์จริงทุกอย่าง พร้อมที่จะชี้แนะช่องทางไปสู่ความสำเร็จให้กับทุกท่านอย่างหมดข้อสงสัย เพื่อให้ทุกท่านในที่นี้ จะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เพื่อที่จะเปิดประตูสู่ความร่ำรวยมั่งคั่ง ได้ณบัดนี้